กลับมาแล้วค่ะ ก็ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ มาเริ่มกันเลยกับที่ความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงบ้านเราในวันนี้ก็มีหลากหลายข่าวมาอัปเดตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการป่วยของหนุ่มลุยส์สกอตจากปากคนใกล้ตัวนะคะ ความสัมพันธ์ของวีเจจ๋ากับกึ้งเฉลิมชัยด้วยนะคะ รวมถึงจะพาไปดูการถ่ายแบบของกบสุวนันท์กับลูกสาวนะคะ และข่าวที่ทำให้อ้ำพัชราภาของขึ้นจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ
หลังมีข่าวกิ๊กกักกับดีเจตีกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ก็เดินทุกสายตาจับจ้องอยู่ตลอดค่ะซุปตาเนื้อหอมอ้ำพัชราภาล่าสุดก็มีคนตาดีเห็นว่าทั้งคู่ควงกันไปเดินห้างดังแถมสาวอ้ำยังชวนหนุ่มกฤษเข้าห้องลองเสื้อแบบไม่อายใครงานนี้เจ้าตัวก็เลยถึงกับของขึ้นพร้อมโต้ว่าตัวเองไม่เคยทำอะไรแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ไม่ค่ะไม่ได้เข้าเพราะไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะคะ ซื้อเสื้อโค้ทค่ะไปดูไปลองเสื้อโค้ทค่ะ แล้วก็ลองสวมทับกับเสื้อปกติของเราอย่างเงี้ยไม่ได้มีอย่างนั้นเลยค่ะ คือวันนั้นไปหลายคนด้วยไม่ได้แอปนะคะ ถ้าไปสองคนอย่างสยาม ที่บอกว่าไปสยามสองคนอันนั้นสองคนเซ็นทรัลชิดลมใช่ไหมคะไปสี่คนค่ะ แล้วไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็นปกติเป็นเพื่อนกันจริง คือไม่ได้ปิดบังไม่ได้ซ่อนเร้นอะไรค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าเธอจะโผล่ไปซบวิกพระรามสี่คู่แข่งนั้นเจ้าตัวก็ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธนะคะพูดเพียงสั้นๆว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟค่ะ ฟ้าคุณแม่ยังสาวกบสุวนันท์ก็พาลูกสาววัยห้าเดือนน้องปุณณดามาถ่ายแบบลงนิตยสารเป็นครั้งแรกค่ะโดยมีคุณพ่อบรูคและคุณย่าดาริกาคอยประกบดูแลไม่ห่างเพราะทั้งรักทั้งหลงสมาชิกตัวน้อยของครอบครัวเอามากๆเลยล่ะค่ะ
เขาเขาพูดอะเขาเขาเริ่มเริ่มหัดอ้อแออ้อแอแล้วก็เขาเขายิ้มคือเขาเขาน่ารักคือว่าเขาเป็นคนไม่ไม่ค่อยงอแงเวลาเขาตื่นเนี่ยผมเห็นเด็กหลายคนพอตื่นปุ๊บจะร้องไห้เด็กคนที่ตื่นก็เจอหน้าเราเขาจะยิ้มให้เขาจะไม่ร้องไห้ เขาไม่งอแงครับคือ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
ด้านนางเอกขาขึ้นแพนเค้กเขมนิจที่ช่วงนี้ออกงานแบบถี่ยิบเรียกว่ารับหมดทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะแต่สาวแพนก็บ่ยั่นไม่บ่นเหนื่อยสักนิดค่ะทั้งที่บางวันต้องวิ่งรอกรับงานสูงสุดถึงสิบเอ็ดงานเลยทีเดียวค่ะ
ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสได้ทำงานมากกว่าค่ะก็มีจริงๆก็คือมีคิวที่ต้องถ่ายละครอยู่แล้วค่ะแล้วก็บางทีก็มีช่วยบ้างงานกุศลบ้างแล้วก็งานอีเวนต์แฟนโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าเราจะสามารถจัดจัดลงเวลาได้ก็ยินดีค่ะ
เคยมีสูงสุดวันหนึ่งสิบเอ็ดงาน
โอ้ไม่ถึงค่ะอันนั้นอาจจะล่วงไปแล้ว <laughs> อาจจะมีซีแง่แก่แน่เลยก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่จะแบบว่าอาจจะถ่ายนู่นนิดนึงสัมภาษณ์หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเจอตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างงี้มากกว่าอาจจะจุดที่เราต้องไปมันอาจจะมีหลายที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำจริงๆอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ
ส่วนสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชก็ขอปฏิเสธข่าวที่มีคนมาว่าสนิทกับหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยมากๆถึงขนาดหิ้วกระเป๋าตามไปประชุมที่บริษัทด้วยเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้ประชุมแต่ว่ามีก็บางทีพี่เขาก็เวลามีเรื่องงานเรื่องคอนเสิร์ตเขาก็มีเล่าให้ฟังมีปรึกษาบ้างเพราะว่าจ๋าทำงานตรงเนี้ยอยู่กับนักร้องอยู่กับเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
งงไหมคะที่มีคนเขาแบบลงข่าวว่าเนี่ยเห็นจ๋าเดินตามเข้าไปประชุมถึงในบริษัทพี่กึ้ง
ก็ไม่งงก็ขำๆค่ะ
ปิดท้ายด้วยสาวนุ่นรมิดาที่ขอมาชี้แจงอาการป่วยของหวานใจหนุ่มหลุยส์สกอตหลังซ้อมคอนเสิร์ตหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกันยกใหญ่ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องจนหลุยเขา คือแค่ไปให้น้ำเกลือกับยาฆ่าเชื้อ เพราะว่าคออักเสบไงคะแล้วเขาก็เลยส่งรูปให้จอนนี่มาดูว่าเฮ้ยเราเข้าโรงแบบมาให้น้ำเกลือนะจอนนี่ก็เลยทวิตเลย <laughs> ก็เลยเป็นเรื่องแฟนคลับตามกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เป็นไรมากก็ให้น้ำเกลือสองครั้ง คือเขาไม่ได้ป่วยถึงขั้นแบบว่าอาการรุนแรงแต่ว่าคือทุกคนมันมันห่วงหมดเพราะว่ามันอีกไม่กี่วันพรุ่งนี้แล้วอะค่ะ คือเขาป่วยประมาณวันสองวันแล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นมันต้องซ้อมหนักพอสมควรไง
ส่วนคอนเสิร์ต Raptor Return ที่กำลังจะระเบิดความมันรอบแรกในเย็นวันพรุ่งนี้ สาวนุ่นก็ยืนยันว่าไม่พลาดไปเชียร์หวานใจข้างเวทีแน่นอนค่ะ
ก็ขอให้หลุยหายไวๆนะคะ พรุ่งนี้แล้วสำหรับคอนเสิร์ต Raptor นะคะ ใครที่มีบัตรอยู่ในมือก็อย่าลืมไปสนุกกันด้วยนะคะอ่ะได้เวลาของบันเทิงต่างประเทศกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้จะพาไปดูหนุ่มคนใหม่ของลินซี่โลแฮนค่ะ มีดีกรีเป็นถึงดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะคะ รวมถึงอาการแพ้ท้องแบบแปลกๆของบิยอนเซ่ด้วย และข่าวที่สร้างความสั่นคลอนนะคะ ให้กับคู่รักต่างวัยเดมี่มัวร์กับแอชตันคูเชอร์ค่ะ
Of Ashton Kutcher's supposed infidelities.
ดูเหมือนว่าขาเตียงของคู่รักต่างวัยแอชตันคุชเชอร์วัย สามสิบสามปีกับสาว
They've been making headlines as his forty-eight-year-old Missus Demi is now facing claims that she is separated from her husband of six years.
สองพันปีวัย สี่สิบแปด กะรัต เดมี่มัวร์ ทำท่าจะสั่นคลอนซะแล้วละค่ะ เมื่อมีข่าวลือสะพัดว่าหนุ่มแอช ตันแอบปันใจไปหา สาวออกกว่าชื่อซาร่าลิววัย ยี่สิบสาม
Tabloid Star Magazine has recently claimed their marriage is over.
ปี แถมยังมี ภาพมาเป็นหลักฐานใน ค่ำคืนที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอีกด้วยและที่น่า
While
เจ็บใจไปกว่านั้นนะคะคือหนุ่ม
could there be trouble in paradise for our favourite celebrity couple?
แอชตันแอบไปมีอะไรกับกิ๊ก ใหม่ในคืนฉลอง ชีวิตแต่งงานครบ
Tabloid Star Magazine has recently claimed their marriage is over.
หกปีกับ สาวเดมี่ซะงั้น แต่เดมี่ก็ยังทำตัวเป็นแม่ พระด้วยการทวิตข้อความ
While another tabloid, The Fire, the two recently spent their wedding anniversary apart.
ใน ทวิตเตอร์ของตัวเอง ว่าบางครั้งจะไปโทษผู้ชายฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ทางที่ดี ต้องหันมาสำรวจข้อเสียของ
Hmm, yeah, Debbie, we could see that that might cause a little bit of relationship speculation.
ตัวเองแล้วความ โกรธก็จะลดลงค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนุ่มแอชตันตกเป็นข่าวนอกใจ
Well, are they or aren't they headed to Splitsville?
ภรรยาเพราะปีก่อนเขาก็เคยกิ๊กกับบริต นีย์โจนส์วัยยี่สิบเอ็ด
Or perhaps they're already there.
ปี ตอนที่เดมี่ยุ่งอยู่กับ การถ่ายหนังที่ดีทรอยต์ถึงนั้นทางแอชตันและเดมี่
And who really is epic? Talking?
ก็ยังไม่ออกมายืนยันว่าจะหย่าหรือว่าจะอยู่กัน
Only about seven hundred. And at a recent Television Critics Association panel,
ต่อไปค่ะ ส่วนช่วงนี้ถ้าไม่ได้เห็นคู่หวานบิยอนเซ่และเจซีควงกันจีจ้าเหมือนก่อนก็ไม่ใช่เพราะเตียงหักรักร้าวนะคะแต่เป็นเพราะว่าที่คุณแม่บิยอนเซ่ซึ่งกำลังตั้งท้องอ่อนๆเริ่มออกอาการแพ้ท้องหนักนั่นเองค่ะโดยแหล่งข่าววงในเล่าว่าดีว่าสาวเกิดไม่ชอบกลิ่นกายของคุณสามีเจซีขึ้นมาซะดื้อๆแถมยังผ่านไปถึงข้าวของทั้งหลายของเจซีไล่เรียงไปตั้งแต่โคโลนน้ำยาล้างโกนหนวดแม้กระทั่งน้ำหอมกลิ่นโปรดของสามีที่ใช้อยู่ทุกวันตอนนี้แค่เธอเห็นขวดก็รู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาทันทีเลยละค่ะ
Lindsay was in Italy doing a photo shoot with the designer after he announced that she would be the new face of his line, which sounds like a line to us.
ส่วนนางเอก เจ้าปัญหาลินซี่โลแฮนก็เพิ่ง จะคว้าตำแหน่งพ รีเซนเตอร์ให้กับ เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ ของดีไซเนอร์หนุ่ม ชาวอิตาลี ฟิลิปพลาย แต่ดูท่าว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นมากกว่า
We think the conversation, well, not really, but kinda sorta.
เพื่อนร่วมงานซะ แล้วเพราะถึงลินซี่จะส่งตัวแทนมา ปฏิเสธว่าไม่มี
That's Lilo in Milan, Italy, with fashion designer says that the two are not, just have to take her word for it.
อะไรในกอไผ่แต่ภาพที่ ทั้งคู่จูง มือไปไหนต่อไหน ด้วยกันบ่อยๆก็ทำให้หลายคน ชักจะลังเล
Never mind that they were seen the, the first time we spotted them together a few days before.
ว่าคู่นี้มี สิทธิ์กิ๊กกันชัวร์ค่ะ
ได้เวลาพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะพี่แป๋วค่ะ มาพร้อมกับผลงานการแสดงนะคะ ของน้องๆที่อยู่ในสถานกักกันสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะกลับมาช่วงนี้ก็ได้เวลาของพี่แป๋วมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่แป๋วของเราก็มาพร้อมกับโอกาสที่มอบให้กับน้องๆแล้วก็เยาวชนนะคะในสถานกักกันนะคะด้วยการให้น้องๆเนี่ยได้แสดงความสามารถทางด้านการแสดงผ่านละครเวทีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีน้ำฝนด้วยนะคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าเราเอ่ยถึงผู้ต้องขังหรือเยาวชนที่พวกเขาอยู่ในสถานบำบัดสถานกักกันเนี่ยแน่นอนค่ะว่าพวกเราก็ต้องหลับตานึกถึงเด็กที่เป็นคนไม่ดีทำผิดกฎหมายเพราะว่าคนดีๆที่ไหนเขาก็จะเข้าไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นกันใช่ไหมคะแต่ว่าความผิดพลาดในชีวิตมนุษย์เราเนี่ยหลายๆครั้งเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดหรอกค่ะ สิ่งที่พวกเขาต้องการจากพวกเราก็คือโอกาสและพื้นที่ยืนในสังคมนะคะดังนั้นนี่ก็คือที่มาของละครเวทีเรื่องพระอาทิตย์ในมือผมนำแสดงโดยน้องๆจากศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนจากทั่วประเทศค่ะ ละครเวทีพระอาทิตย์ในมือผมเป็นหนึ่งในโครงการจากพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเพื่อบำบัดแก้ไขและฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่อยู่ในสถานกักกันด้วยการให้พวกเขาได้แสดงความสามารถของตนเองในทางที่เหมาะสมค่ะโดยได้น้องๆกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตจากศูนย์ฝึกและอบรมเยาวชนหกแห่งทั่วประเทศค่ะทั้งเชียงใหม่ขอนแก่นอุบลสุราษฎร์สงขลาและบ้านปราณีกรุงเทพมาถ่ายทอดและสะท้อนเรื่องราวที่คนภายนอกไม่เคยรับรู้ถึงปัญหาหรือต้นเหตุที่แท้จริงที่เยาวชนเหล่านี้ต้องเจอเจอก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งตัวเข้าสถานฟื้นฟูค่ะ งาน masterpiece ชิ้นนี้นะคะได้ผู้คร่ำหวอดในวงการละครเวทีอย่างครูช่างชนประคันจันเรืองมาคอยดูแลนะคะครูช่างบอกว่าละครเวทีเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์อันละเอียดอ่อนที่สามารถขัดเกลาจิตใจมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งและยังตีแผ่หรือสะท้อนสังคมได้อย่างตรงประเด็นด้วย
ละครนี้ชัดเจนว่าจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเหยื่อ ปัญหามันไม่ใช่เขาปัญหามันคือทั้งระบบ แล้วทำไมเราไปมองที่เขาอย่างเดียวล่ะจริงๆเราต้องมองที่ตัวเราสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เนี่ยถ้าไม่มีตรงนี้นะถ้าตรงนี้มันไม่มีปัญหานะถ้าครอบครัวอยู่กับครอบครัวนะถ้าแม่สามารถดูแลลูกได้นะแล้วพ่อแม่มีวัยอันสมควรที่จะมีลูกเต้ามีอะไรต่างๆมีขนบนะครับมีขนบนะไม่ใช่ระบบนะจะเห็นได้ว่าละครเรื่องนี้ มีปัญหากับระบบมากเพราะระบบเนี่ยมันฆ่าขนบ จริงๆระบบต้องมีให้รักษาขนบนะพอเป็นระบบแล้วฆ่าขนบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปัญหาก็เกิดสิ
ส่วนสองเยาวชนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์ฝึกมานานกว่าสามปีและเดินทางมาไกลจากจังหวัดเชียงใหม่กับสุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพระอาทิตย์ในมือผมก็เผยว่าการได้เล่นละครเวทีทำให้พวกเขามีโอกาสได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองและพบว่าตนเองนั้นยังมีคุณค่าและพร้อมกลับคืนสู่สังคมภายนอกหากว่าได้รับโอกาสอีกครั้งค่ะ
โครงการแรกที่ ผมภูมิใจที่สุดแล้วก็มีโอกาสมากที่สุดที่ได้ออกมาข้างนอก มาสัมผัสโลกกว้างครับอยากให้มองเยาวชนที่ก้าวพลาดก็มี เรื่องดีๆอยู่เยอะครับ
มันรู้สึกดีเลย มันรู้สึกโล่งได้ ระบายแบบว่าอยู่ในศูนย์ฝึกทำตัวอย่างไรอะไรอย่างไรเป็นอะไร แล้วก็อยากให้คนภาย ให้คนภายนอกเขารู้ว่าคนในศูนย์ฝึกมันอยู่แบบอย่างไร ทำตัวแบบไหนอยากให้เขารู้ว่าเออในศูนย์ฝึกมันก็ไม่ ได้ทำอะไรผิดมากมายไปหรอก
แต่มีความเชื่อนะคะว่าสังคมไทยเนี่ยใจดีค่ะเราพร้อมที่จะให้อภัยกับผู้ที่ทำอะไรผิดพลาดมาแล้วเขากลับตัวนะคะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาเราไปดูกันนะคะละครเรื่องนี้ค่ะเราจะได้เห็นเลยนะว่าน้องๆเนี่ยเขาภาคภูมิใจเขาได้แสดงออกถึงความสามารถของพวกเขาสักแค่ไหนที่ได้เล่นละครให้เราดูกันนะคะพระอาทิตย์ในมือผมยังเปิดการแสดงอยู่ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที ปทุมธานีค่ะไปเจอกันนะคะ
ขอบคุณพี่แป๋วด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกากับ ไนน์ เอนเตอร์เทน Weekend นั่นเองค่ะ วันนี้ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ